กลยุทธ์ที่ 22 ปิดประตูจับโจร หมายความว่า เมื่อฝ่ายศัตรูอ่อนด้อย อ่อนแอ ต้องเข้าทำลายบทขยี้ให้ย่อยยับ อย่าได้ให้มีโอกาสเล็ดลอด ในการหลบหนีฟื้นตัวได้ เพราะนั่นจะนำมาซึ่งภัยอันตรายแก่ฝ่ายเราได้ในภายหลัง ลิโป้นั้นขึ้นชื่อว่าเก่งกาจการสงคราม ยากที่จะรบแพ้ใคร หากดวลฝีมือกันตัวต่อตัว แม้จะถูกลุมตีก็ยังสามารถไม่แพ้พ่ายได้ ในช่วงศึกที่โจโฉนั้นเข้าโจมตีสวีโจ ฝ่ายลิโป้ก็เหลือกำลังสุดต้านทาน จึงหลบหนีไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองแฮฝือ อันเป็นฐานที่มั่นแห่งสุดท้าย ฝ่ายโจโฉก็ล้อมแฮฝืออย่างเข้มงวด ห้ามไม่ให้ใครผ่านเข้าไป หรือออกมาได้โดยง่าย ฝ่ายลิโป้ก็เสียสติเมามายข่มเหงลูกน้องตน กระทำการไร้เหตุผลในการบังคับบัญชาการ จึงโดนลูกน้องของตนเองนั้นทรยศ จับตัวลิโป้ในขณะที่ลิโป้นั้นเหนื่อยล้าจากการสู้รบ และนำส่งตัวให้กับโจโฉ เป็นอันสรุปว่าลิโป้ที่เก่งกาจก็ยังพ่ายแพ้เพราะตนเอง หาใช่เพราะพ่ายแพ้ในฝีมือของตนไม่ แม้โจโฉจะลังเลใจที่จะเก็บตัวของลิโป้เอาไว้ช่วงใช้งานดีหรือไม่ แต่เล่าปี่นั้นก็ชี้ทางสว่างให้กับโจโฉว่าเรื่องของเต็งหงวนและตังโต๊ะนั้นก็เห็นเห็นรู้ๆกันอยู่ทำให้โจโฉนั้นเข้าใจและตัดสินใจฆ่าเสือร้ายลิโป้นี้เสียในคราวนั้นดีกว่า เพื่อไม่ให้กลายเป็นปัญหาให้กับตนในภายหลัง